สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อสุดท้ายของเมทริกซ์นะครับ จบบทแล้วในวันนี้นะครับ เป็นการหา determinant ของเมทริกซ์มิติ4คูณ4กับการแก้สมการ 3 ตัวแปรโดยใช้กฎของคราเมอร์นะครับ มีอยู่ 2 ข้อนะครับวันนี้แต่ว่าแต่ละข้อนั้นใช้เวลาค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรเนาะเรามาเริ่มดูอันแรกก่อนนะครับ การหา determinant มิติ2คูณ2 3คูณ3นั้นเราเรียนไปแล้วนะครับ แล้วเราจะมาเรียนถ้ามากกว่ามิติ3คูณ3ต้องใช้วิธีนี้ครับ หลักการในการทำก็คือว่าให้เราเลือกแถวหรือหลักเพียงแถวหรือหลักใดหลักหนึ่งเท่านั้นนะครับ เลือกมาเลย อยากได้แถวไหนหลักไหนเลือกมานะครับ แต่มีเคล็ดลับอยู่ว่า นิยมเลือกแถวหรือหลักที่มีศูนย์เยอะๆนะครับ เพื่อจะลดเวลาในการทำหาค่า determinant นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ โดยการนำสมาชิกในแถวหรือหลักที่เราเลือกนั้นมาคูณกับ cofactor แล้วบวกกันจนกว่าจะครบนะครับ ในที่นี้จากตัวอย่างให้มาเป็นเมทริกซ์มิติ4คูณ4จากการมองแล้วครูจะเลือกในหลักที่ 4 มาใช้ เพราะว่าในหลักที่ 4 มี0ถึง2ตัวนะครับ เรามาดูหลักการทำนะครับ ในเมื่อเราเลือกหลักที่ 4 มานะครับ เราเลือกหลักที่ 4 มา เพราะฉะนั้น determinant ของข้อนี้จึงมีค่าเป็น det ของ A จึงมีค่าเป็น A 1 4 C 1 4บวก A 2 4 C 2 4บวกนะครับ A 3 4 C 3 4และบวกกับ A 4 4 C 4 4นี่คือสมาชิกคูณกับ cofactor จนครบหลักที่ 4 จะต้องมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ และตัวแรกเราก็แทนค่าลงไปโดยปกติครับ A 1 4ก็คือเลข 1 คูณ C 1 4นั้นก็คือเราเรียนมาแล้วนะครับลบ1กำลัง1บวก4คูณ determinant ของการตัดแถวที่ 1 หลักที่ 4 ทิ้งไปนะครับ determinant ของการตัดแถวที่ 1 หลักที่ 4 ก็จะเหลืออยู่แค่ 0 4 1 3 ลบ1 1 และ 4 1 2 อันนี้แถวที่ 1 หลักที่ 4 นะครับ บวกกับนะครับ A 2 4ก็คือลบ2คูณกับ cofactor 1 2 4ก็คือลบ1กำลัง2บวก4นะครับ คูณ minor 2 4ก็คือ det ของการตัดแถวที่ 2 หลักที่ 4 ทิ้งไปนะครับ แถวที่ 2 หลักที่ 4 ทิ้งไปก็จะเหลือ 2 ลบ 1 3 3 ลบ 1 1 แล้วก็ 4 1 2 อันนี้คือตัดแถวที่ 2 หลักที่ 4 ทิ้งไปนะครับ บวกกับ 0 คูณกับ cofactor 3 4 บวกกับ 0 คูณกับ cofactor 4 4 ซึ่ง 2 ชุดหลังเราไม่ต้องคิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น 0 0 คูณ cofactor cofactor ก็จะเป็นจำนวนจริงออกมาอยู่แล้วนะ คูณกับ 0 ก็ได้ 0 นี่แหละเขาจึงนิยมเลือกแถวหรือหลักที่มี 0 เยอะๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการทำเราก็ทำต่อเลยครับ ตอนนั้นครูสอน determinant ของมิติ3คูณ3ต้องต่ออีก 2 หลัก แต่ในที่นี้ครูละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ จะหาค่าออกมาให้เลย1คูณลบ1กำลัง1บวก4ก็ติดลบครับ วงเล็บนะครับ ตัวแรกได้ 0 บวก 16 นะครับ บวก 16 แล้วก็บวก 3 ลบกับลบ4นะครับ ลบกับลบ4เดี๋ยวทำเป็นแบบที่เราเรียนมาเนาะ เป็นวงเล็บนะครับ ทีละวงเล็บ จะไม่งง ลบข้างหน้านี้มาจากลบ1กำลัง1บวก4นะครับ 0 16 3 นี่คือการคูณลงนะครับ คูณขึ้นก็จะมีลบ4มี 0 มี 24 นะครับ นี่คือก้อนที่ 1 ลบ2คูณกับลบ1กำลัง2บวก1ก็เป็นลบ2นะครับ บวกกับลบ2คูณอยู่กับนะครับ ตัวแรกก็จะกลายเป็นลบ4ลบ4บวก9ลบกับลบ12บวก2ลบ6นะครับ ตามนี้เนาะโอเคนะครับ ต่อไปชุดแรกข้างหลังเป็น0ไม่ต้องบวกนะครับ16บวก3เป็น19 19 19ลบ20เหลือลบ1นะครับ19ลบ20เหลือลบ1นะครับ ข้างหลังกลายเป็นลบ2คูณอยู่กับลบ1 1ลบ16 1ลบลบ16 1ลบลบ16เป็น17 1ลบลบ16 เป็น 17 นะครับ ได้1ลบ34คำตอบจึงเป็นลบ33นี่คือ determinant ของ A มิติ4คูณ4นะครับ โอเคเนาะพวกเราก็ทำข้อหนึ่งนะครับตามต่อไปนะต่อไปจะเป็นการหัวข้อสุดท้ายนะครับอันนี้คือการหา determinant 4คูณ4ต่อไปการใช้ กฎคราเมอร์เพื่อแก้สมการ3ตัวแปรนะครับ ให้สมการที่1 2 3ตามลำดับนะครับ A เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x B เป็นสัมประสิทธิ์หน้า y C เป็นสัมประสิทธิ์หน้า z K เป็นค่าคงตัวนะครับของแต่ละสมการเขียนในรูปการคูณกันของเมทริกซ์เป็น AX เท่ากับ B A ก็คือสัมประสิทธิ์แต่ละค่า แทนลงไปสัมประสิทธิ์หน้า x แทนในหลักที่1สัมประสิทธิ์หน้า y แทนในหลักที่2สัมประสิทธิ์หน้า z แทนในหลักที่3ค่าคงที่เอาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับการจะหาค่า x y z เราจะต้องหา det ของ ai ส่วนด้วย det a คูณด้วย a แล้วก็ค่า y ก็เป็น det ของ bi ส่วนด้วย det a z ก็คือ det ของ ci ส่วนด้วย det a อันดับแรกเราจะมาหา det a ก่อนนะครับ เพราะว่า det a เท่ากับเราต้องเขียน เมทริกซ์ A ก่อนนะครับ det A เท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของสัมประสิทธิ์แต่ละตัวใส่ลงไปเลยครับ1 1 1ไม่มีสัมประสิทธิ์ตรงไหนให้ใส่0นะถ้าไม่มีสัมประสิทธิ์ตรงใดให้ใส่0ตรงนี้มีครบทุกอันนะครับก็เลยใส่ลงไปเลยตามนี้ นะครับ det A ได้ตามนี้ หาค่าออกมา det A จึงมีค่าเป็น ก้อนแรกนะครับได้1บวก1บวก1นะครับ ลบกับ ลบ1บวก1ลบ1จึงมีค่าเป็นนะครับข้างหน้าเป็น3ข้างหลังเป็นลบ1ก็ได้2นะครับ ต่อไป det AI คืออะไรนะครับ det AI ดูนะครับ det AI คืออะไร det AI เราจะเอา ค่าคงตัวมาใส่ใน หลักแรกนะครับค่าคงตัวมาใส่ในหลักแรกก็คือ6 2 0นอกนั้นจะเขียนเหมือนเดิมครับหลักที่2เขียนเหมือนเดิม นี่ครับนี่คือเรียกว่า det ของ AI นะครับ ก็หา det ปกติธรรมดานะครับตัวแรกได้6บวก0บวก2ลบกับ0บวก6 ลบ 2 ผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็น 8 ลบ 4 เหลือ 4 นะครับ นี่คือ det AI ต่อไป det BI บ้าง det BI คืออะไรนะครับ det BI ก็คือ determinant ของนะครับ det BI ก็คือ determinant ของ เราจะเอาค่าคงที่มาใส่ในหลักที่ 2 ตัวแรกหลักแรกเขียนเช่นเดิมครับ หลักแรกเป็นอะไรก็ตามนั้น แล้วเอาค่าคงที่มาใส่ในหลักที่ 2 6 2 0 ต่อไปก็หลักที่ 3 ก็เขียนเหมือนเดิม 1 1 ลบ 1 หา determinant เหมือนเดิมครับ จะกลายเป็นลบ 2 บวก 6 บวก 0 ลบกับ 2 0 แล้วก็ลบ 6 ผลลัพธ์ที่ได้จึงกลายเป็น 4 4 บวก 6 ได้ 2 4ไม่ใช่นะครับ 4 บวกกับ 4 บวกกับ 4 เป็น 8 นะครับ ตัวนี้ได้ 8 4 บวกกับ 4 เป็น 8 ต่อไป det ci นะครับ det ci det ci ก็เขียนเช่นเดิมครับ หลักแรกเขียนเหมือนเดิม หลักที่ 2 เขียนเหมือนเดิม แต่หลักที่ 3 ก็ใส่ค่าคงที่ลงไปคือ 620 นะครับ ตามนี้เลยไม่มีอะไรนะครับ เท่ากับ ก้อนแรก 0 บวก 2 บวก 6 ลบ ลบ 6 บวก 2 บวก 0 จึงมีค่าเป็น 8 ลบลบ 4 จึงมีค่าเป็น 12 8 ลบลบ 4 จึงมีค่าเป็น 12 เพราะฉะนั้นค่าของ x จึงมีค่าเป็น x จึงมีค่าเป็น det ของ ai เขียนผิดที่นะครับโทษที x ต้องเขียนตรงนี้ละกัน x คือ det ของ ai หารด้วย det a ค่า x ตอบ 2 ต่อไปค่า y นะครับ ค่า y จึงเท่ากับ det ของ bi ส่วน det a ตอบ 4 ต่อไป det ci ก็คือ 12 หารด้วย 2 ตอบ 6 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ตอบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ มันจะมีตัวไหนครูคำนวณผิดหรือเปล่า ดูก่อนนะครับ ตัวแรก 1 1 1 ลบ1 1 ลบ1ตัวนี้ครับคำนวณตัวนี้ผิดเนาะตัวแรกเลย det A ต้องตอบ4นะครับโทษทีเนาะ det A ต้องตอบ4นะครับ เอามาหา det ตัวนี้ใหม่นะครับ ค่าของ x y z ใหม่ตรงนี้ก็ต้องส่วน4เนาะ ตัวนี้จะต้องส่วน4เพราะว่าเมื่อกี้แทนค่าแล้วมันไม่ได้ตรงตามคำตอบนะครับ หาร4จากนั้นเราก็ หารใหม่ครับได้1ได้2ได้3จริงไหม1บวก2บวก3เป็น6จริง1ลบ2บวก3เป็น2จริง1บวก2ลบ3เป็น0จริงโอเคครับตามนี้เลยคำตอบนะครับ คราวนี้ถูกแล้วนะครับเมื่อกี้หา det A ผิดเนาะ ตรงตามนี้นะครับใช้กฎของ คราเมอร์นะครับแล้วพวกเราก็ทำ2ข้อตามนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ